เอาเลยครับผมก็กราบสวัสดีผู้ชมทุกท่านในเช่นเคย วันนี้เรากลับอยู่ในคลิป reaction ในเช่นเคย วันนี้เรากลับอยู่ใน Skibidi Toilet 77 Part 4 Fan-made นะครับผม Fan-made ในช่องนี้นะผมมีชื่อว่า JuqUlz นะครับผม ซึ่งเดี๋ยวมาดูกันว่า เนื้อเรื่องจะต่อไปอย่างไรนะครับไปเดี๋ยวเราเริ่มดูกันเลยใน 77 Part 4 Fan-made เปิดมาอยู่ที่จักรนัทกับไททันทีวีแมนที่เละนะครับผม ยังไงต่อครับเจกนัทยิงไปครับ แล้วก็ลุมยิงครับไททันทีวีแมนหลบได้แล้วก็คามุยดาบไปจะไปฟันนะครับผมแต่ว่าเจกนัทกางโล่ได้ทัน รับสิ่งนี้สิเจกนัทนี่แบบว่าโดนเหลี่ยมไปอีกทีหนึ่งนะครับผมแต่เขาก็ยิงเลเซอร์กลับไปไททันทีวีแมนนี่คือน่าจะเอาเข้าแกนกลางก็ได้เนาะลาก่อน อ้าว พี่ไม่ตายหรอก ใครก็ได้มาช่วยทีไม่ไททันทีวีแมนโอ้ยเจ๊ก็ดันก็แกก็บอกว่าก็ได้ตายหาแล้วโอ้ยว่าเละมาแล้วครับ this คืออะไรสักอย่างโอ้ไม่นะเออแปลว่าอะไรเมื่อกี้อุ้ยอุ้ยมาแล้วครับโอ้ไม่นะไททันทีวีแมนเราพักรักษาตัว10 episode แน่นอน10 20 episode แน่เอาแล้วครับฝ่ายสปีกเกอร์แมนเดินทางมาถึงแล้วนะครับผมกองกำลังฝ่ายสปีกเกอร์แมนเวอร์ชัน 3.0 นะครับผมเจอกันนัดยิงไปหนึ่งที่จิ้วตูมนะครับผมถามว่าเป็นอะไรไม่เป็นเลยครับยิงกลับไปนะครับผมเรียบร้อยปืนพังเลยเป็นยังไงล่ะเจอกันนัดโอ้ยเอาละตอนนี้เจอกันนัดกำลังล้มตายนะครับผม
ตายซะโอ้ไม่นะฉันไม่ไหวแล้วอ้ายเกมพอแล้วเล่นแค่นี้ก็พอแล้วนะโอ้ยฉันก็ไม่ค่อยไหวแล้วสินะฉันต้องกลับไปพักรักษาตัวโอ้ยนี่มันอะไรวะน่ะ
จะไม่มีทางจบคน
ตายได้เลยน้อยแกมันต้องเจอพลังก็อะ ไม่ ไอ้ แกจะทำอะไรฉันไม่ได้หรอกนะไททันทีวีแมนโอ้ย โอ้ย ไม่ไหวแล้ว อ้า อ้า ฉันต้องฆ่าไททันทีวีแมน โอ้ย อ้า ฉันจะไหวเว้ย ทำไมคุณไม่ตายวะ มันต้องเจอนี่ ลาก่อน
เอ้ยมันต้องไททันทีวีแมนนี่ลาก่อนเลย G-Man อัปเกรด G-Man แอโตทอยเล็ต เรียกไงดีวะ
เนาะเจมาเหรอ หน่อยแก อ้า โอ้ไม่นะ ฉันว่าจะโดนเหลี่ยมแล้วแหละ ไม่อ้อย มา โอ้ อ้ายไม่นะ จะแพ้จีแมนเหรอเนี่ย ฉันคงไม่แพ้หรอก
G-Man ยัดไม่ยั้ง
มันต้องเจอ ฉันโดนดูดอะแผนสำเร็จแล้วสินะ ไปดีกว่า
แต่ทันทีนะ
ไม่นะ
โอ้ไม่ ไททันทีวีแมน โอ้ว้าวฉันไม่คิดเลยว่าไม่ เออ โหเละมากค่ะเอาละเอาละ ตอนนี้ฉันน่าจะเป็นฝั่งเดียวกับแกได้แล้วนะ ออกมาทำเรื่องนี้กันเถอะ จบแล้วใช่ไหมเนี่ย โอ้โหเฮียมาซะหิวเลย
10 ชิ้น 199 บาท ถึง 24 ธันวาคมนี้
กราบด่วนหิว
Galaxy A15 A25 5G ผ่อนน้อยเริ่มหลักร้อยเพียง 253 บาทต่อเดือน
เรียบร้อยครับ บอกเลยว่า เป็นอะไรที่แบบดีมากเจอกันนอตก็คือตุยเย่ คาที่จาก G-Man เลยนะผม คือเนี่ยมันเละหมดเลยแล้ว G-Man มา เป็นยังไงเนี่ยมันเป็นอย่างนี้เลยไอ้ยักษ์มันโคตรเท่อะ G-Man เวอร์ชัน5นะครับผม บอกเลยว่าเก่งที่สุดน่าถ้ามานะน่าจะเก่งที่สุดในเรื่องแล้วตอนนี้ เก่งกว่าไททันทีวีอ่ะ ผมถ่ายตรงนี้แหละ โห คือพี่แก หยิบไททันทีวีแมนขึ้นมาดูอ่ะ ไม่ใช่หยิบไททันทีวีแมนให้ลุกขึ้นมาคือเละหมดแล้วครับไททันทีวีแมนเรา อย่าหวังเลยถ้าเป็นไททันคาเมรากับไททันสปิเกอร์ร่างปัจจุบันที่ยังแบบ ถ้าไม่ไป ถ้าไม่เสียท่าไอ P73 ผมว่าน่าจะ เละเหมือนกันอะ เละมากด้วยผมว่า สุดจัดครับ บอกเลยสุดจัดมากสำหรับช่อง JuqUlz นะครับผม โอเคครับก็เอาเป็นว่าในคลิป reaction นี้จบไว้ในนี้กันละกันแต่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ subscribe เป็นกำลังใจให้ผมกันด้วย เดี๋ยวเรามาเจอกันใน คลิปหน้า